แล้วล็อกวันแน่นอนแล้ว กูไปแต่กูไม่รู้กูจะไปวันไหนวะ
เสียดายมากร่มรื่นดีจัง ก็ต้องเอาออก มะขาม เดี๋ยวจะทำเขียงขาย ทำเขียงขายแล้วก็ทำไม้ฟืนไม้ถ่านได้ครับ ติดกันเนี่ยแปลงของพี่ชาย มีต้นกร่าง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กับต้นโพ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่คือต้นกร่าง คนมาไหว้ขอหวยกันเยอะมาก นี่คือเลขพ.ศ. 2547 2547 หลัก นี่คือหลัก อะไรไม่ทราบนะครับ แต่ตรงเนี้ยคือเสาเขตรั้ว ตรงเสาไฟฟ้านู้นเลย เสาไฟฟ้านู้น ยาวมา อันเนี้ยคือหลักเขต หลักเขตที่เขาแบ่งคนละครึ่งกับต้นไม้เลย ต้นไม้ต้น ใหญ่มาก แล้วก็นี่ก็พริก ขึ้นเองครับ พริกป่า ดูสิครับ คนมาไหว้ สมัยก่อนถูกหวยกันเยอะมาก ดังมากเลย นี่ก็พริก แล้วก็นี่ต้นโพ โพใหญ่ โพใหญ่ ติดกับที่ออครับ แล้วก็มีตัวชังกะโลมนี่ ชังกะโลม ดีมากเลย ในที่ออครับ ที่ออแปลงนี้ นี่คือกอไผ่ ที่บังตลิ่งไว้ กอดรับตรงเนี้ย ไว้เป็นที่จอดรถ ในร่ม ส่วนแปลงดอกไม้จะอยู่ข้างล่างนู้น แปลงดอกไม้ แล้วก็ตอไม้ขนาดใหญ่นั่น นี่เดี๋ยวจะทำเวิร์กนี้ให้เสร็จ ดินมาดันถนนเนี่ย น่าจะดันนิดหน่อยนะ เผลอไม่ได้ดันเลยเนี่ย มันไม่มีดินจะดันแล้วครับ ดินมันอยู่ไกลนู้นโขดนู้นนะต้องเอามาทั้งหมด เสียดาย เสียดาย ทำไปก่อนครับ เดี๋ยวมีตังค่อยว่ากันใหม่มีตังเดี๋ยวเอาปรับที่ตรงนี้ใหม่ อีกชั้นหนึ่งปรับมาให้ ดันทางไว้เยอะกว่านี้ ตรงนี้ก็ทำที่สำหรับรถหลบรถได้เอาไว้ยืนชมวิวกันได้ เนี่ยครับยืนชมวิว แล้วก็ปลูกดอกไม้ให้มันต่ำลงกว่าตรงจุดชมวิวนี่ คนจะขึ้นมาชมวิวตรงนี้ได้ จุดชมวิว ยืนตรงนี้จะมองเห็นหัวใจนู่นแต่ถ้าปลูกดอกไม้หมดก็จะบังเหมือนกัน ลมพัดและเย็นสบายครับ ถ้าลมพัดมาเย็นสบายตรงนี้เป็นหัวแหลมครับเนี่ย โค้งเข้าถนนโค้งเข้าตรงนี้ตรงที่อนี่ก็จะเป็นหัวแหลมเลย คือเขาเรียกว่าบ้านหัวแหลมครับบ้านหัวแหลม มองมาจากทางเหนือเนี่ยตรงนี้ก็คือหัวแหลมสุดๆละ ส่วนต้นไม้ใหญ่คือต้นกากกับต้นโพ อยู่ตรงนู้นโพเนี่ยเขาไม่บังมากเพราะเขาสลัดใบบ่อย แต่กากเนี่ยบัง เพราะพวกนี้ไม้เขาไม่ยอมสลัดใบครับ ต้นกาบไม่ค่อยจะสลัดใบเท่าไหร่ แล้วก็สวนที่เห็นเขียวๆเล็กๆเนี่ยสะเดาบ้างต้นไม้คะชนิดสะเดานี่ปลูกแค่เป็นไม้นำเฉยๆเดี๋ยวก็บอนไซละให้ต้นไม้ ที่จะปลูกหลักให้มันขึ้นแล้วครับ ศูนย์เรียนรู้ออยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ยาวมาถึงนี่แหละศูนย์เรียนรู้ ที่นี้10 กว่าไร่อยู่ตรงเนี้ย และแม่น้ำชายน้ำนี่อีกประมาณ5 ไร่ ชายน้ำนี่ยกให้เป็น สวนดอกไม้เอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์ เนี่ยมะขาม มะขามก็ดีกันตะลิ่งอยู่คามะขาม มะขามอีก จริงปลูกมะขามให้ติดกันเลยก็ดีนะ ให้รากมันยึดกันตะลิ่งไว้